นี้ เราจะมาต่อสัญญาณเข้าบลูทูธแล้วก็ไฟเข้านะครับ แล้วก็ปรีด้วยนะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยว อุปกรณ์ที่ใช้เพิ่มก็มีสาย อาร์ ซี เอ นะครับ หรือสาย เอ วี นี่นะครับ สัญญาณจากบลูทูธนะครับ ก็จะมาเข้าฝั่ง in นะ เราก็เลือกต่อนะครับ ว่าจะเลือกฝั่ง Audio หรือ ซี ดี นะครับ ส่วน ขาออกนะครับ ก็จะเลือกฝั่งนี้นะ เอาด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ ถ้าแปลเป็นไทยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมต่อให้ดูเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวมาดูวงจรตัวนี้ก่อนนะ วงจรของบลูทูธตัวนี้นะครับ ที่เขาให้มาในใต้ลิงก์ที่เขาขายนะนี่นะครับเขาจะมาแปลงใส่เนี่ยนะเป็นแอมเป็นอ่าอันนี้แอมครับ อันนี้เป็นของรถยนต์นะ แปลงใส่ได้นะครับนี่นะครับ นี่ครับ มีคนทำไว้ครับ นี่ก็เป็นตู้ลำโพงนะครับ อ่ามีคนแปลงใส่แอมมานะ แต่อันนี้เป็นแอมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราเป็นแอมประกอบเองนะครับ ส่วนวงจรนะครับ อ่าที่เขาให้มานะ อ่าอะไรนะ อ่าสีแดง สีแดงตรงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟลบไฟบวกนะครับ Audio out เนี่ยนะครับ ก็คือช่องนี้นะครับ โอเค เหมือนกันครับดูนี่ก็ได้นะครับนี่นะครับ ก็จะต่อมาก็จะมี R มี L แล้วก็มีกาวนะครับ โอ เอฟ เอ็ม นะครับนี่นะครับเขาให้มาอีกเส้นหนึ่งนะ นี่นะเขาให้มาเป็นสีแดง เดี๋ยวค่อยมามาบัดบัดกีติดเอานั้นมันจะมีนะครับเนี่ยเนี่ยคำว่า F เนี่ยครับโอเคครับเดี๋ยวผมประกอบขึ้นมาเลยดีกว่าครับเนี่ย ก็ลุงก็ทำแจ็คเสียบต่อสายไฟหายนะครับ เดี๋ยวผมจะบัดกีเอา สิบสอง โวลต์กับรีโมทนี่ต่อต่อเข้าหากันเลยนะ เพราะว่ารีโมทเป็นสวิตช์ของไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ถ้าไม่ต่อไม่ติดนะ ส่วนกาวก็ต่อต่างหากครับ เดี๋ยวผมบัดกีสายไฟตรงนี้เลยนะครับ สายไฟบวกลบนะครับเนี่ยผมต่อแล้วนะ เอาสีแดงเป็นบวกนะ สีดำเป็นลบ อ่า L มีกาวมี R นะ เราก็เอาสายนี่ครับ อาร์ ซี เอ นะ นี่นะ ที่ผมไม่ได้ใช้เอามาต่อ อ่ากาวคือเส้นกลางนะ ก็เอากาวนะครับ เส้นกลางอ่ะเอามารวมกันนะครับ แล้วก็ต่อตรงนี้นะนี่นะ กาวก็อันนี้ผมบัดกีแล้วนะ แต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไฟแช็กลนนะ ก็เราก็อ่าใช้มิเตอร์นะครับ วัดเอานะครับ อ่านี่นะครับ กาวก็นี่นะ ส่วนใหญ่ เอฟ ซี จะเข้ามาถามว่าสายสามเส้นจะต่อยังไงแสนเป็นกาวครับ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ ผมก็จะจะบอกว่าเนี่ยไอ ไอกาวก็คือด้านข้างนะเนี่ยด้านข้างอ่ะกาว แล้วก็กับสายมันจะมีสองเส้นนะ อ่าอันนี้ดีกว่าเนี่ย สายมันจะมีทั้งหมดอ่าสองเส้นนะเอาเฉพาะสองเส้นนะ เนี่ยเส้นนี้มันจะมีสองเส้นใช่ไหมเนี่ยส่วนใหญ่สีเดียวกันมันจะเป็นกาวเนี่ยเราจับเราจับ เราจับกาวนะเนี่ยกาวนะอันนี้มันเป็น L เป็น R นะสีแดงนะแล้วก็มาจับด้านข้างนะ อ่าเห็นไหมครับเนี่ยด้านข้าง ถ้าจับปลายนี่จะเป็นบวกหรือเป็น L เป็น R จะไม่ดังนะถ้าจับด้านข้างก็จะดังนะครับ อันนี้ก็ฝั่งเส้นนี้ก็ของของเส้นหนึ่งกับอีกเส้นหนึ่งเอามารวมกันนะมันของใครของมันนะ รวมกันปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเอากาวรวมกันนะอย่างนี้นะเราไฟแช็กลนเลยนะครับ อันนี้ใส่น็อตเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมให้ดูตอนประกอบเสร็จเลยนะครับอ่าอันนี้เป็นสายสัญญาณนะครับ แอล อาร์ กาวนะแล้วก็มาเข้าฝั่ง in นะ ฝั่ง in ของอ่า audio นะที่ ที่ต้องกดเข้าไปข้างในนี่นะครับ อ่าแล้วก็ อันนี้ขาออกนะครับขาออก อันนี้ผมเอาเป็นช่องด้านหลังนะแล้วก็เอามาเสียบรวมกับตัวนี้นะครับนี่สัญญาณมันจะชนกับสัญญาณข้างนอกหรือเปล่าก็เดี๋ยวถ้าเราไม่เอาสัญญาณตัวนั้นวิ่งเข้ามานะครับเราก็กด ไม่ต้องผ่านปรีได้นะตอนแรกผมจะทำสวิตช์นะครับสวิตช์อ่ากลางทางนะสัญญาณ สัญญาณตัวนี้นะครับว่าจะจะจะให้ตัดแบบ เอา L กับ R ให้ตัดออกจากกันแล้ว กดออกให้สัญญาณออกจากกันกดเข้าให้สัญญาณหากันนะตอนแรกคิดไปคิดมาไม่ทำดีกว่าครับเปลืองอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวเอาตรงนี้แล้วกันนะครับส่วนสายไฟเลี้ยงนะครับ นี่ครับอันนี้บวกนะ นะเอามาเข้าแล้วนะวันนี้ผมตั้งไฟเป็น สิบสองจุดห้า เรียบร้อยแล้วนะ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะผมเข้าใจนะตรงนี้นี่นะครับอ่าผมต่อสายลำโพงแล้วนะ แล้วก็อันนี้ผมต่อบลูทูธเรียบร้อยแล้วนี่ผมทดสอบต่อบลูทูธเรียบร้อยนะอันนี้เปิดก่อนนะ ปึ๊บอ่านี่นะครับ อ่า อันนี้เสียงบลูทูธเขาต่อนะแต่ว่าผม connect ไปแล้วนะวิธีต่อบลูทูธเข้ากับตัวนี้ก็เหมือนกับ อ่าทั่วๆไปนะครับก็ อันนี้ผมไม่ต้องบอกแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวครับเดี๋ยวผมลองเปิดดูนะ อ่า โอเคนะครับ ปรับได้นะครับตอนนี้ นี่วอลลุ่มอยู่นี่นะครับ อันนี้เบสนะครับ อันนี้ mid bass ครับดอกลำโพงผมไม่ไหวนะครับมันแค่หกนิ้วเองนะครับ อันนี้ mid นะครับ อันนี้ high ก็โอเคครับดังเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนตุ่มนิดนึงนะ ดีตุ่มไม่ค่อยสวยนะครับนี่ตุ่มขออนุญาตใส่ปุ่มตัวนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเอาไปทดสอบหน้าบ้านนะครับพอดีลุงก็ทำตู้ลำโพงเสร็จพอดีทดสอบหน้าบ้านนะ ตู้ลำโพงเป็นตู้ บี พันนะ ตอนแรกตู้ตัวนี้ทำเป็นตู้เทอร์โบไงแต่ว่าเสียงมันไม่ออกก็เลยดัดแปลงใหม่ทำเป็นตู้ บี พันนะเดี๋ยวจะอันนี้ไม่ได้ซื้อมานะนี่ทำเองลุงเขาทำเอง ใช้ดอกสิบนิ้ว นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูตอนที่ลุงเขานั่งทำ อ่าให้ดูก่อนว่าเดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะหาว่าเราไปซื้อเข้ามาอีก ก็เนี่ยเดี๋ยวให้ให้ขอบตรงนี้มันลงไปกระแทกกับกระมุมอ่าไปอย่างนี้ ให้มันลงไปกระทบกับมุมดอกสิบนิ้วแผ่นนี้เราติดบนนี้ อ่าเนี่ย เดี๋ยวคนเขาจะไม่เชื่อว่าเราทำเอง นี่เราตะปูเข็มนะตะปูเข็มขอบขอบเนี่ยมาจากไอ้ตัวเก่าที่เลือก ตอนแรกเราก็ ทำอีกสูตรหนึ่งใช่ไหมเนี่ยลอยยังอยู่เลย ตอนนี้กลายเป็นตู้บีพันไปแล้ว อันนี้เอาดอกอะไรก็ไม่รู้ครับเอามาทำเป็นเสียงกลางนะแล้วก็ใช้ C อ่าห้าสิบโวลต์สิบหก ยู เอฟ นะครับเอามา กันไม่ให้ดอกลำโพงมันขาดนะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวลองมาฟังเสียงดูนะผมเปิดเพลงซาวหนังใส่ไปแล้วนะครับผ่านบลูทูธไปแล้วนะ โอเค อ่าเนี่ยครับ
This is a journey into sound.
ก็โอเคครับเมื่อกี้นี้เปิดเพลงซาวหนังนะไม่รู้มันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าครับเดี๋ยวผมเปิดนิดเดียวนะเดี๋ยวผมผมเอาเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ดีกว่า ก็โอเคครับเดี๋ยวดูนะครับว่ากำลังวัตต์มีเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่เข้ามาจะ ยกมาวัดกำลังวัตต์นะครับก็เลยลองเอามาเสียบปลั๊กดูนะครับแล้วก็มาเช็คความเรียบร้อยนะ อ่าตัวนี้นะครับ เนี่ย step down ตัวเนี้ยโอ้โห นี่นะครับหกสิบเก้านะครับจะเจ็ด เนี่ยเจ็ดสิบกว่าแล้วเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองเอาตัวห้าแอมป์ใส่นะจริงๆไม่ได้โหลดเยอะนะครับ ที่ผมลองคล้องดูนี่นะ นี่ครับมีอยู่ ศูนย์จุดยี่สิบ มิลลิแอมป์ยี่สิบแอมป์นะครับเนี่ย นิดเดียวเองครับกินกระแสนิดเดียวเองทั้งสองตัวเลยนะทั้ง ทั้งปรีและตัวบลูทูธนะแต่ทำไมไม่รู้ร้อนมากเลยนะครับก็หลังจากที่ได้เอาตัวห้าแอมป์มาใส่นะนี่นะครับไฟติดอยู่นี่นะผมเปิดอยู่นะ นี่นะเปิดไฟแดงอยู่นี่นะครับนี่นะครับ อ่าเสียบได้ประมาณเกือบชั่วโมงละ อ่า อุณหภูมิ จากหกสิบเก้า เจ็ดสิบนะ ของตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมถอดก่อนนะ อ่าตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองวัดดูทั่วๆนะครับ นี่ครับไม่ถึงหกสิบหรือประมาณอยู่ประมาณหก หกสิบหรือหกห้าก็พอพอไหวครับแต่อันนี้อยู่ที่ประมาณ อ่า ไม่ถึงหกสิบนะครับเอามือจับได้เลยนะครับ อ่าพอได้ครับแต่ตัวนี้ครับโอ้โหโดนมือเมื่อกี้นี้แทบพองเลยนะโอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนเอาตัวห้าแอมป์ใส่นะ ก่อนที่จะวัดกำลังวัตต์นะเดี๋ยวผมขอแปะโลโก้ชื่อช่องผมนะไม่รู้จะแปะตรงไหนนะครับเอาตรงมุมซ้ายบนนี่ก็แล้วกันนะครับ ผมเซตอุปกรณ์วัดกำลังวัตต์เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ อ่าตอนที่เอาไปลอง เสียงอยู่ข้างนอกอ่ะเวลาเร่งเสียงแล้วไฟมันวิ่งขึ้นมาสุดนะอ่าตอนที่ผมไปลองถ้าลังสังเกตเดี๋ยวไฟวิ่งสุดคือ ไฟ วี ยู นี่ผมยังไม่ได้ตั้งนะเดี๋ยวจะตั้งให้เลยนะครับหนึ่งกิโลเฮิรตซ์ sine wave นะดังแบบนี้นะครับ ใครอยากรู้ก็กดเข้าไปใน YouTube นะครับแล้วลองไปหาเปิดฟังดูกันนะครับ โอเคนะครับผมเสียบแล้วนะผมต่อเข้านี่นะครับนี่นะ สายเข้าตัวนี้อ่าตัวนี้ตอนที่ผมต่อสัญญาณเข้ากับ pre อ่ะ อ่ากลัวสัญญาณมันจะมาชนกันนะเพราะว่าตอนนี้มันมีสวิตช์อยู่นี่ครับ สวิตช์อ่าแล้วแล้ว เวลา กดออกก็เป็นของ ซี ดี เวลากดเข้าเป็นของ Audio นะครับ ผมก็ใช้ของ ซี ดี อยู่ใช่ไหมครับ ใช้ของ ซี ดี อยู่มันจะเข้ากับบลูทูธไงเดี๋ยวผมต้องกดออกมาเป็น Audio นะเพราะว่าไม่ให้สัญญาณตัวนี้มันชนกัน ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ หม้อแปลงไฟมายี่สิบสี่โวลต์เองเป็นไฟต่ำนะครับแล้วก็บิดแล้วได้อยู่ที่ บิดแล้วได้ที่สามสิบสี่โวลต์นะครับ สามสี่ถ้ารวมเฟสตรงข้ามก็น่าเป็นหก หกสิบแปดนะครับเดี๋ยวนะ เจ็ดสิบนะครับเนี่ยวัดเฟสตรงข้ามได้เจ็ดสิบนะโอเคเดี๋ยวลองมาวัดดูกำลังว่าหม้อแปลงยี่สิบสี่ ไฟเจ็ดสิบจะได้สักเท่าไหร่นะครับ channel ฝั่งฝั่งซ้ายไว้นะนี่ครับตอนนี้ผมมาอนุกรมนะครับนะครับอนุกรมก็จะเพิ่มนะครับอนุกรม อนุกรมก็จะเพิ่มนะสี่ อนุกรมก็เป็นแปดนะครับเท่ากับดอกลำโพงหนึ่งดอกนะครับโอเคเรามาลองที่แปดกันก่อนนะครับ scope ดูขึ้นฝั่งนี้นะครับอันนั้นจับแอมที่ปล่อยออกมาหา dummy load นะครับแล้วก็อันนี้วัดโวลต์นะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอามาคูณกันนะครับเปิดแล้วนะ ส่วนตัวนี้มันจะติดเป็น เอฟ เอ็ม นะมันวิ่ง เอฟ เอ็ม อยู่แต่ว่าผมกดตัวนี้แล้วสัญญาณมันไม่ชนกันแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเร่งนะ เนี่ยนะครับขึ้นขึ้นแล้วนะมันไม่ได้ชนกับ เอฟ เอ็ม นะครับ เห็นไหม เนี่ยนะครับเนี่ยเวลาผมเร่งเนี่ยขึ้นขึ้นแล้วนะ อ่าถ้าถ้าขึ้นขึ้นตัวนี้มันมาวิ่งชนกันนะครับคลื่นจะไม่ออกเป็นแบบนี้นะ ครับ นะครับไฟไฟสุดแล้วนะ เนี่ยไฟสุดตั้งแต่หกโวลต์นะครับแต่ว่าคลื่นยังยังไม่ขิดนะ นะครับยังไม่ขิดนะครับเก้าโวลต์สิบโวลต์ อันนี้ที่แปดโอห์มนะ อ่า ได้อยู่ที่สิบเจ็ดโวลต์นะครับเดี๋ยวนะเร่งเกินนะไม่ได้ละ สิบแปดก็ไม่ได้สิบแปดปิมปิมนะครับ สิบแปดปิมปิมเลย อ่าถ้าเกิดสิบเจ็ดนิ่งนะครับสิบเจ็ด นี่นะ สิบเจ็ดจุดเจ็ดนะครับ เนี่ย นิ่งถ้าเกิดเร่งมาสิบแปดแล้วมันจะนี่แหละครับเนี่ยสิบแปดมันจะวิ่งแว่งละ โอเคสิบเจ็ดนะครับ นะครับสิบ เจ็ด คูณสิบเจ็ดนะครับเท่ากับสองร้อย แปดสิบเก้านะครับ หารแปด เท่ากับสามสิบหกวัตต์เองนะครับ อ่าอันนี้ที่แปดโอห์มนะ สามสิบหกวัตต์คูณสองข้างคูณสองข้าง เท่ากับเจ็ดสิบสองวัตต์นะครับ อ่าอยู่ที่แปดโอห์มนะครับขึ้นขึ้นจะสวยนะครับเดี๋ยวผมขอตั้งไฟ วี ยู เลยนะเพราะว่าไฟ วี ยู มันขึ้นสุดฝั่งนี้นะครับ ให้มาขีบที่เม็ดสุดท้ายพอดีนะโอเค ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอีก ข้างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมเอาข้างนี้เป็นเกณฑ์เลยนะก็สี่โอห์มนะครับ dummy load ผมสี่โอห์มนะ อันนี้ลูกนี้ปลดออกแล้วนะเพราะว่าลูกนี้ก็สี่นะครับพอเอามาอนุกรมกันได้แปดนะอันนี้เอาออกแล้วนะ โอเคไม่เกี่ยวกันแล้วนะครับเอาลูกเดียวนะ โอเค ครับ ไฟ วี ยู ตั้งแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นไปสุดพอดีนะที่จังหวะที่ขิดนะครับ แรงแล้วนะครับ แอมได้สองแอมกว่าแล้วนะครับตอนนี้ อ่าขิดแล้วนะครับ ขิดอยู่ที่สิบหกโวลต์นะครับ สิบหกโวลต์ได้อยู่ที่ สามจุดแปด แอมป์ ที่สี่โอห์ม สิบหก คูณสิบหก เท่ากับสองร้อยห้าสิบหกนะครับ หารสี่โอห์ม เท่ากับ หกสิบสี่วัตต์ต่อข้างนะครับคูณสองข้าง คูณสองเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดวัตต์นะครับที่สี่โอห์ม โอห์มนะครับเอาสี่มาขนานนะครับขนานโอห์มจะลดนะครับเท่ากับลำโพงสี่ดอกนะ สองโอห์มนะครับ ห้าโวลต์แล้วนะครับ ยังไม่ขิบนะ แอมไป ห้าจุดเจ็ด แล้วนะครับ อ่าขิบแล้วนะครับ ได้สิบสองโวลต์นะสิบสองโวลต์ ห้าจุดแปด แอมป์นะครับ แต่แปลกนะครับไฟนี่ขึ้นมาครึ่งเดียวเองนะ ที่สองโอห์มไฟไม่สามารถจะขึ้นสุดนะถ้าจะเอาไฟขึ้นให้สุดมันจะพีคเลยนะครับ สิบสองคูณสิบสองนะครับเท่ากับหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ หารสอง เท่ากับ ข้างละเจ็ดสิบสองวัตต์นะครับคูณสองข้าง แอมป์แท่นนี้มีกำลังอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่วัตต์ ที่สองโอห์มนะครับ ผมลองเอาเพลงใส่ดูนะครับเพลงใส่เข้า dummy load นะเนี่ยไฟมันจะวิ่งแบบนี้นะเครื่องจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเพลงใส่นะแอมป์ก็จะเป็นแบบนู้นนะครับจะวิ่งไปวิ่งมานะครับ ที่ แปดโอห์มนะครับได้สิบเจ็ดโวลต์นะ คูณกันแล้วได้สามสิบหกวัตต์คูณสองข้างได้เจ็ดสิบสองวัตต์นะครับหรือถ้าไม่เอาสิบเจ็ดคูณสิบเจ็ดนะครับ ก็เอาสองแอมป์นะครับเอามาคูณสิบเจ็ดเหมือนกันก็ได้สามสิบหก สามสิบเจ็ดวัตต์เหมือนกันนะครับอันนี้ผมไม่ได้คำนวณเป๊ะๆนะบางทีมันจะมีจุดอีกไงไอ้สิบเจ็ดก็จะมีจุดอีกเดี๋ยวนี้ผมเอาคำนวณแค่นี้นะ อ่าที่สี่โอห์มได้สิบหกโวลต์นะครับโวลต์หล่นลงมานะสิบหกโวลต์ก็ได้หกสิบสี่วัตต์นะครับ คูณสองข้างเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดวัตต์นะครับต่อไปสองโอห์มได้สิบสองโวลต์นะ ได้เท่ากับ เจ็ดสิบสองวัตต์คูณสองข้างเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วัตต์นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ถามว่าหม้อแปลงลูกนี้มีกำลังเท่าไหร่ก็ถ้าเกิดจะมองจากที่สองโอห์มนะหม้อแปลงนี้ก็มีกำลังแค่ ห้าจุดเจ็ด แอมป์ที่สองโอห์มนะครับ นี่ครับ เจอปัญหานิดนึงนะครับผมลองได้ย้าย channel วัด กำลังวัตต์นะมาไว้ channel channel ขวานะเดี๋ยวผมจะลองเร่งนะครับ อันนี้โหลดที่สองโอห์มนะปกติข้างนี้จะได้สิบสองโวลต์ใช่ไหม เนี่ย ได้แค่แค่หกโวลต์เนี่ยขิดแล้วนะครับ เนี่ยถ้าเกินไปเจ็ด เจ็ดโวลต์แปดโวลต์เนี่ยขิดแล้ว คือไอตัวที่วัดได้สิบสองโวลต์นี่คือตัวนี้นะครับหนึ่งเก้าสี่สามห้าสองศูนย์ศูนย์นะส่วนที่วัดได้แค่หกโวลต์แล้วแตกเนี่ยมันทำไมไม่ขึ้นมาถึงสิบสองโวลต์เท่ากันมันเป็น ไอ ซี เก่านะครับ เป็นทรานซิสเตอร์เก่านะที่ผมแงะไอตัวนี้รู้สึกจะแงะเอามาจากเครื่องเสียงลุงเก่าเก่ามากแล้วอันนี้น่าจะมาจากแอมป์รถยนต์นะถ้าผมจำไม่ผิด สามสามหกศูนย์นะครับ อันนี้ก็ตระกูลเดียวกับห้าสองศูนย์ศูนย์อันนี้ก็ตระกูลเดียวกับหนึ่งเก้าสี่สามนะครับเดี๋ยวหนึ่งเก้าสี่หนึ่งนะครับนี่นะ เอาอย่างลบมาลบถึงจะเห็นครับเมื่อกี้นี่ไม่เห็นเลยนะครับ เอ หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง หลังจากผมได้ถอด ตัวเก่าออกนะครับแล้วก็ลองเอาตัวใหม่ใส่ดูนะเดี๋ยวจะลองมาเปิดดูอีกรอบนึงนะครับ มาขิบแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยขิบแล้วนะ ที่เจ็ดโวลต์นะครับเท่าเดิมครับไม่ใช่แล้วครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมลองหาหนึ่งเก้าสี่สามห้าสองศูนย์ศูนย์มาลองใส่ดูนะครับว่าจะเป็นที่ ที อาร์ เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูนะผมไปหา ที อาร์ หนึ่งเก้าสี่สามห้าสองศูนย์ศูนย์เอามาใส่ให้เหมือนฝั่งนี้นะเดี๋ยวผมจะลองดูอีกทีนะครับยังไม่ขิบนะครับ เลยแปดเลยเก้าไปแล้วนะครับ สิบโวลต์ไปแล้วนะครับ ไม่ขิบนะครับสิบเอ็ดแล้วนะครับ สิบสองนะครับ ก็มาขิบอยู่ที่สิบเอ็ด สิบสองเหมือนกับฝั่งโน้นนะ ก็สรุปแล้ว ที อาร์ เบอร์เล็กนะ ศูนย์ หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดกับ แปดหนึ่งเจ็ด หรือจะเป็นเบอร์อื่นก็ช่างนะครับ ถ้าเป็นเบอร์ถ้าเป็น อ่า ที อาร์ เบอร์เบอร์เล็กนะรับรับกระแสแอมได้น้อยนะ ก็จะไม่เหมือน หนึ่งเก้าสี่สามห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่าคลื่นจะแรงกว่าอีกเท่าตัวเลยนะครับ ถ้าผมไม่ทำคลิปนี้อ่าลองเอามาลอง channel ขวาดูผมก็ไม่รู้นะ ผมก็คิดมาตลอดนะว่าใช้ ที อาร์ เบอร์เล็กเนี่ยแทนกันได้แล้ววัตต์มันจะเท่าเดิมไม่เท่านะครับ ยิ่ง ที อาร์ เบอร์เล็กเท่าไหร่ ก็คลื่นก็จะออกมาเบาเท่านั้นนะครับ ทั้งๆที่รับไฟได้พอๆกันนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมใส่ของ หนึ่งเก้าสามห้าสองศูนย์ ให้ลุงไปเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันขามโดนตัดสั้นไปละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมให้ไปเลยแล้ว อันนี้ ก็วัตต์น้อยแล้ว ก็ได้เป็น ความรู้ใหม่นะครับว่าถ้าจะเล่นเครื่องเสียงให้เอา ที อาร์ เบอร์ยอดนิยมไปเลยนะครับ ถ้าเป็นเบอร์นี้ก็คลิปนี้ถ้าผมพูดตรงไหนเร็วไปหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมพูดแข่งกับเวลานะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันครับ ก็ขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ